พี่กล้องพี่ไปไหนฮะ กล้องประจำตัวอยู่ไหนฮะ กล้องอยู่ไหนครับ กล้องแคมเมราครับ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ถ้าไม่มีกล้องแคมเมรานะครับ ตามผบ.ตร. สั่งนะครับ นะครับ ถ้าไม่มีกล้องแคมเมราติดตัวห้ามปฏิบัติหน้าที่โดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามมีการตั้งด่านโดยเด็ดขาดนะครับ เจ้าหน้าที่จราจรนะครับ ไม่มีกล้องแคมเมรานะครับ หนึ่งนายนะครับ ไม่มีรหัสหมวกนะครับ เป็นของ สภ.บ่อวินนะครับ ไม่มีกล้องแคมเมราหนึ่งนายนะครับ นะครับ ไม่มีกล้องแคมเมรานะครับ ไม่มีกล้องแคมเมราไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ไปแล้วครับ ไม่มีกล้องแคมเมราเดินไปแล้วครับ ให้มาปฏิบัติหน้าที่ได้ไงครับ ตามผบ.ตร. สั่งนะครับ ระเบียบมีไว้ให้แหกเลยครับ นะครับ ไปแล้วครับ นู่นนะครับ ขึ้นรถไปแล้วครับ พี่น้องให้ดูเอานะครับ ไม่มีกล้องแคมเมราหนึ่งนาย แต่มาปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ นะครับ ไปแล้วครับ